ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งบีบ
ดึงออกมาแบบนี้นะครับ
หลอด dropper
ตัว clamp มา
ทางด้านซ้ายครับ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายศิวนัทเวณีนำเลขที่ 32 ม.2/1 ครับ
และผมเด็กชายสุพนัท เรืองชัยจตุพรม.2/1 เลขที่ 34 ครับ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำวิธีการใช้ dropper หรือหลอดหยดครับ
และวิธีการใช้ขาตั้งพร้อมที่จับหรือ Stand and Camp ครับเชิญรับชมกันเลยครับ บ๊ายบาย
มาดูวิธีการประกอบ dropper กันนะครับ ขั้นแรกใช้มือข้างใดข้างหนึ่งบีบที่จุกยางครับ ให้ได้เป็นแบบนี้ครับ ใช้อีกมือหนึ่งเอานิ้วโป้งยันหลอด dropper ไว้ครับ แล้วก็ใส่ครับ เป็นอันเสร็จครับ
สำหรับ การถอด dropper นะครับ คือใช้มือใดมือหนึ่งจับจุกยางไว้ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ
การล้าง dropper ในเมื่อเราไม่มีแปรงที่เล็กพอที่จะใส่เข้าไปในหลอดแก้ว dropper เราจึงใช้น้ำยา ล้างเครื่องแก้ว ผสมกับน้ำสะอาด เทลงไปในหลอดแก้ว dropper แล้วล้างน้ำสะอาดอีกทีหนึ่ง แต่เมื่อ ข้างในหลอด dropper มีสิ่งแปลกปลอมติดอยู่ข้างในเราสามารถใช้ไม้เล็กๆแหย่เข้าไปได้ เป็นอันเสร็จสิ้นการล้าง dropper เพียงเท่านี้
การประกอบขาตั้งพร้อมที่จับหรือ Stand and Clamp ให้วางไว้อย่างนี้นะครับ วิธีแรกก็คือนำแท่งโลหะมาหมุนใส่กับฐาน หมุนให้แน่นนะครับ ต่อไปเอาตัวแคมป์มาหมุนใส่กับแท่งเหล็กโดยเอาด้านที่หมุนไว้หน้าเอาไว้ เข้าหน้าตัวเองครับ เสร็จแล้วครับนี่คือการประกอบ Stand and Clamp ครับ
การถอดขาตั้งพร้อมที่จับหรือ Stand and Clamp นะครับ โดยเราจะเริ่มจากการถอดตัวแคมป์ก่อนนะครับ เราจะวางไว้ ทางด้านซ้ายครับ แล้วก็ถอดตัวขาตั้งครับ แล้วก็วางขาตั้งไว้ตรงกลางนะครับ และเอาตัวนี้วางไว้ฝั่งขวาครับ โดยการเรียงนะครับ จะไม่มีหลักการตายตัวครับ แต่เราจะเรียงอย่างนี้เพื่อทำให้ ตัวขาตั้งไม่หล่นครับ